เช้าวันนี้ก็จะมาแวะบ้านคุณตาบุญทัน วงไกร จะมาแวะยามพ่อใหญ่ให้กำลังใจพ่อใหญ่ อยู่บ้านไหมเนาะตา ตา ตา มาแล้ว โอ้แล้วไม้พร้าวนี่มาดูดูไม้กวาดมะพร้าวคุณตาใส่ล่ะโอ้
เห็นแล้วนะโอ้ย
คืองามแท้วะ
ขากับพ่อขามันที่ข้างนอก
ใส่ เจ้นี่วันนี้ก็มาดูคุณตาเหลาก้านมะพร้าวเนี่ยคุณตาทำไม้กวาดขายอันละห้าสิบบาทนี่กองเยอะเลยนี่คุณพ่อบุญทันกำลังเหลาไม้กวาดก้านมะพร้าวคุณตาขยันมากเลยคุณตาแม้อายุแปดสิบแปดปีก็ยังขยันอยู่ <laughs> ไม้กวาดทางมะพร้าวฝีมือคุณพ่อบุญทัน <laughs>
มันมันไม่เนี่ย
บอก
<laughs> คนมันคำแดงนี่ก็ได้
อืม
พอทุน
อ๋อ
ไปอยู่ข้างใน
นี่คุณตาสานติบข้าวหึ
บ่เคยสานจักเที่ยที่เขา
เจ้
เคยสานแต่แห
อืม
อายุ
แพ้ไป
สานแหแล้วก็สานของสานหยังไป
อืม
แต่อายุ สี่สิบห้าสิบปี
เจ้
สานแหได้ขายพุ่นล่ะว่าอยู่มาบัดเขาวัดป่านี้
อืม
พระครูเพิ่นหาตัวอย่างมาให้เบิ่งให้เฮ็ดที่เพิ่นบ่ทันตายคนเรานิยมเลย
นี่ฝีมือคุณตาบุญทัน ไม้กวาด ฝีมือพ่อใหญ่บุญทัน สวยงามมากเลยไม้กวาดกัน ทำด้วยมือเนี่ย <laughs> แม่พระ
กล่องนม
ฮะ
กล่องนมเปรี้ยวมาทำ
อ่า
เหยียบไปเลย
เสียบไปเลย ทำด้วยมือ นี่ สวยงามมาก